นอนก็เก่งใจหลับ ถึงทางบ้านนอนอยู่เลย ถ้าอย่างตาข้าววันของน้องค่ายดีเยอะๆแล้วควรมีใจเจ้าเดียว
ค่ะ
ลูกค้ากัน นั่นแหละลูกค้าสร้างอันนี้ก็ตัวอย่างที่ลาดได้เป็นนั่นแหละเขาก็เลยสั่ง
ค่ะ
ตั้งตั้งของผม เรียนน้องกันวางเลยวันนี้ไม่คิวลาดแต่ว่ามีคิวลาดอีกที่ขนาดขนาดถุงยาว
อ๋อ อ๋อ
งบลูกค้าได้เลย จะจัดให้ลูกค้าตามงบได้เพราะว่าแล้วแต่งบลูกค้าว่า อ่า ลูกค้า ตามงบลูกค้า จะมีให้เลือก อ่ามีใบเล็กใบใหญ่ก็จะไปตามงบ
อืม อ๋อ จะแต่งอย่างนั้นเหรอคะ
แบบนี้ก็ได้งบก็จะลดลงไป
อืม
ประมาณนี้ร้อนอ้าวแต่เช้าเลย
อืม ค่ะ
การตกแต่ง ก็คือเราได้ใบอันนี้ อ่า ซึ่งเราก็
เป็นดอกไม้สำเร็จรูป
ใช่ซึ่งเราก็เอามาจากที่เราต่อ อันนี้ต้องทำด้วยไม้ ฐานดอกไม้แล้วก็มาคีบแบ่งครึ่ง
อืม
เสร็จแล้ว เราก็ เนี่ยค่ะ เลือกดอกไม้เลย ที่จะติด อ่า ดอกไม้สีชมพู
ลายฐานดอกไม้อะนะ
วิธีทำดอกไม้ อันนี้คือวิธีทำดอกไม้ มันจะติดปืนกาวนิดนึง
อืม
เพิ่ม
อันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรคะ
อันนี้เป็น อ่า ก็เรียกว่าดอกไม้ ใช่ดอกไม้สำเร็จรูป
สำเร็จรูปเหรอ อ๋อ
ซึ่งเราสั่งซื้อได้ตาม เพจหรือว่าตาม อ่า สำเพ็งอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็พวกร้านขายของกิฟต์ช็อปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีขาย
อืมอืมค่ะ
เราก็สั่งซื้อมาได้เลย
อืมช่อดอกไม้ก่อนอ๋อทำช่อ
อ่า แล้วก็จะได้มาเป็นช่อประมาณนี้
อืม
ตามสี แล้วก็เลือกตามสีของกระเป๋า ที่
เลือกให้เข้ากับกระเป๋าอะคะ
อ่าใช่ค่ะ ตาม ตามคือให้มัน ให้มัน ไอ้นี่กันเข้ากับกระเป๋า อย่างอันนี้กระเป๋าสีชมพูเราจะเลือกโทนสีชมพู อย่างกระเป๋า สมมติกระเป๋าใบสีฟ้า เราก็จะเลือกดอกไม้ที่เป็น โทนสีฟ้าออกมาอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ อืม
อันนี้จะทำสำเร็จรูปไว้เยอะนิดนึง เพราะว่าทำขายด้วยไง ทำขายด้วย เวลานี้เราก็เสร็จ ก็ติดติดติดได้เลย
อันนี้เราก็ขายเป็นทำช่อ
อันนี้ก็ขาย ใช่ ทำช่อขายเหมือนกันถ้าอย่างลูกค้าค่ะ
เอาไว้แล้วด้วย
อาจจะมาซื้อช่อดอกไม้ก็ขายเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้จะ
อันนี้ช่อเท่าไหร่คะ
อันนี้จะตกอยู่ที่ช่อหนึ่งสามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาท
ใช่
อ่าค่ะ
สามสิบเก้าบาท อย่างนั้นเลยเวลาลูกค้ามา
ฮะ
มา มาซื้อของพวกเนี้ยเขาอยากจะได้ช่อสีอะไร ดอกไม้สีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาเขาก็เลือกที่อยากจะได้
เขาก็เลือกได้เลย ใช่ใช่
อะไรอา
เลือกดอก เลือกสี เลือกดอกให้ถูก เขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ
ให้ถูกโฉลกสีตามวันตามอะไรเขาอย่างเงี้ย เขาสามารถเลือกได้ลูกค้าก็เลยชอบตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ก็ถูกกับสีอะไรวันไหนอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าก็จะเลือกประมาณนี้
ค่ะ อา ค่ะ
ให้ลูกค้าจัดช่อเองได้เลยว่าจะเอาวางตรงไหนตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย อ่า
จัดช่อเองได้ด้วยแล้วก็เลือกสีที่ที่อาจจะถูกกับวันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลือกสี วันเกิดหรือว่าถูกโฉลก
ค่ะ
วันอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าเลือกได้เลย
ค่ะอา
ใบเปล่า ถ้าใบเปล่าใบนี้ก็อยู่ที่
พอเราได้
เอ่อร้อยยี่สิบบาท
ค่ะใบเปล่าร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบบาท อันนี้คือราคาปลีกนะคะ ก็จะมีราคาส่ง
ค่ะ อาราคาส
สำหรับลูกค้าที่สั่งสิบใบขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็จะเหลือร้อยเดียว
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าประมาณ ยิง ยิงติด ซึ่งซึ่งดอกไม้พวกนี้มันจะเป็นผ้าทั้งหมด ถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรก็คือไม่เป็นไร
ค่ะ
แค่ตากให้แห้ง แล้วก็ปืนกาวตัวนี้ก็คือมันก็จะติดสนิท ไม่ต้องกลัวโดนน้ำและเปียกแล้วมันมันมันเสียหายอะค่ะตรงนี้
อืม
แล้วก็ติดให้แน่นทุกจุด มันจะไม่หลุด อืม ถ้าเป็นพวกมุกพวกอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหลุดมันอะไรเนี่ย ลูกค้าก็สามารถถ้ามีปืนกาวอยู่ก็คือเอามาติดใหม่ได้เลย ปืนกาวอันละยี่สิบบาท แต่ว่าก็จะพยายามติดให้แน่น
ปืนกาว
ใช่ค่ะ ปืนกาวธรรมดาเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าลูกค้าจะซื้อมาไอ้นี่เองก็แบบทุกอย่างยี่สิบก็มีขาย
อืม
ไม้ ลายการ์ตูนอะไรตอนนี้จะมีครบเลยทุกอย่างให้ลูกค้าเลือก ทุกจุด เล็กๆนิดๆเราก็ติดให้แน่น เสร็จแล้วเราก็จะผูกริบบิ้นหรือว่าโบ
อันนี้คือ ค่ะ อือฮึ
ก็จะได้ออกมา ประมาณนี้ เราก็มาเลือกติด อีกฝั่งหนึ่งดอกไม้อยู่ฝั่งนี้โบแล้วก็เลือกติดฝั่งนี้ หลุดก่อน
อืม
เราเลยติดติดปืนกาวให้แน่นเลย
ค่ะ อืม
รุ่นนี้อ่าปกติราคาถ้าหนูขายปลีกใบเดียวหนูจะขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าเก้า
ค่ะ
สิบใบขึ้นไป อันนี้ให้ลูกค้าอยู่ที่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
ใบนี้ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าอย่างยกตัวอย่างว่าลูกน้อยนิดนึงงบนิดนึงกว่านี้ก็จะแบบแบบนี้
คือหมายถึงเราก็จัดให้ตามงบเลยใช่ไหมคะ?
อ่าเราก็จัดให้ตามงบลูกค้าได้ อันนี้จะเป็นรุ่นนี้
อา
อันนี้ถ้าสิบใบให้อยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้คือถ้าอย่างลูกค้าสั่งสิบใบขึ้นไปก็จะให้อยู่ที่ร้อยเดียว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ จะใส่โบแล้วก็ เพิ่มเน้นเน้นลายที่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 เส้นมากกว่า
ค่ะ
จะตกแต่งอาจจะเป็นเรียบๆอะไรเงี้ยตกแต่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใบเล็กใบนี้ผูกโบใบเดียว ราคาก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณแค่แปดสิบบาท
ค่ะ
แค่นี้เองช่วงนี้ดีขึ้น
อืม
มาเยอะมากค่ะ เพราะว่า
อืม
อย่างแรกเลยคืออ่าได้ไปลงตลาดตามต่างจังหวัด
ค่ะ
อย่างเช่นอ่า ย่านตาขาว อ่า ปะเหลียน หาดสำราญอย่างเงี้ยค่ะ ตลาดใหญ่ๆแต่
ต่างอำเภอ
ต่างอำเภอใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ไม่ได้ไปบ่อย คืออาจจะเป็นเดือนละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลูกค้าเขาก็จะเริ่มเห็นผลงาน เริ่มเห็น แล้วปุ๊บเขาก็จะขอเบอร์ติดต่อขออะไรไว้ไว้อย่างเงี้ยค่ะก็จะติดต่อกันทีนี้
อืม อือ
อันนี้คือสั่งไปรับเป็นของชำร่วยค่ะ ของชำร่วยรับขันหมากเจ้าบ่าว
อืม
เขาเรียกน่าจะของชำร่วยนะคะ สิบ
เอาไปใช้เป็นของชำร่วย กลายเป็นของที่ระลึก
ค่ะ ค่ะ
ในโอกาสต่าง ๆ เยอะขึ้นไหมคะ?
ค่ะ เยอะขึ้นค่ะ ตอนนี้คือที่ที่ติดต่อมาแล้วเนี่ยประมาณสองถึงสามเจ้า
อือฮึ
ที่ที่ต่อจากเจ้าเนี้ยค่ะ ที่เขาเห็น
หมายถึงว่าที่จะไปทำไว้สำหรับ
ของชำร่วยใช่ค่ะ
ของชำร่วยรับขันหมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าน้องเจ้านี้เขาบอกเลยว่าลูกพี่ลูกน้องเขาจะแต่งคืออาจจะเดือนถัดไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าเขาจะก็จะสั่งด้วย
อืม
ก็ก็รับออเดอร์ไว้ไว้แล้วด้วย
ค่ะ ความพิเศษมันเป็นแบบไหนคะ แต่ละชิ้นมันถึงได้รับความสนใจที่จะนำไปเป็นของชำร่วย
อ่า อย่างแรกเลยก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแปลกใหม่
ค่ะ
แปลกกว่าทั่วๆไปของชำร่วยที่ที่อาจจะเป็นผ้าขนหนูหรือผ้าขาวม้าหรืออะไรคือมันเป็นเป็น เป็นเขาเรียกว่า อันเนี้ยมันแปลกใหม่ขึ้นมา
มันเป็น
มันทำให้ดูโดดเด่น
อืม
แล้วทำให้คนรับรู้สึกประทับใจ
ค่ะ
เพราะว่าคือเห็นแล้วปุ๊บว่าแบบคือสวยเด่นอ่าคนที่ได้รับเขาก็รู้สึกประทับใจ
อืม ค่ะ อา
มากลูกค้าก็จะเข้ามาที่ร้าน
อืม
แล้วก็จะมาเลือกเลือกแบบที่เขาต้องการก่อนว่าอ่ะอยากได้แบบแบบนี้พี่ประมาณนี้
อา ค่ะ
อ่าประมาณนี้
อืม
อ่า ราคาประมาณเท่าไหร่
อา
อะไรประมาณเนี้ย อ่า ถ้าถ้าแบบนี้สีนี้ประมาณนี้ราคาเท่าไหร่หรือว่าคละสี
อืม ค่ะ
เอาเป็นสีสดใส
อืม
หรือจะสั่งเป็นสีล้วนสีเดียวเลย เป็นธีมไปเลยก็ได้
อืมค่ะ
แล้วแต่สมมติว่าจะเอา อ่า ฟ้าล้วนเลย เพราะว่า อ่า แต่งฟ้าล้วนก็ได้
ค่ะ
ทั้งชุดเลยฟ้าล้วน
อืม ค่ะ เหมือน เหมือนเจ้านี้เขาสั่งมาแบบไหนอะคะ?
อ่า เจ้านี้ก็จะสั่งมาในโทน อ่า สีพาสเทล สดใส
อืม
พี่คละคละมาได้เลย ขอเป็นพาสเทลสี เน้นสีพาสเทลสดใส อันนี้ก็เลยคละคละหลายๆให้
อืม ค่ะ
คละให้ทุกสีที่เป็นสีพาสเทล แต่ไม่ แต่ไม่สดจนเกินไป
อา
จะออกแบบสดใสมากกว่า
ค่ะ
สินค้าตอนที่เราไปขายตลาดอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ก็จะคุยกันว่า
อืม
เออเนี่ย ถ้าเอาไปรับ เอ่อ ขันหมากเนี่ย เออ น่าจะดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับแบบ เออ เขา เขา เขามีไอเดียขึ้นมาค่ะเขามีไอเดียขึ้นมาจากการที่เขาเห็นงานของเรา
อา ค่ะ
เนี้ย ถ้าเขาสั่งมาเป็นสิบ สิบใบขึ้นไปเนี่ย หนูก็ให้ หนูก็จะให้เขาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่า ก็คือทั้งชุดสิบ สิบใบ สิบใบขึ้นไป
อา
ให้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 ร้อยห้าสิบอันนี้ก็คือว่าอย่างแรกเลยโดนน้ำได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะโดนน้ำได้ทั้งใบเลย
อะไร ค่ะ อืม ค่ะ
แม้แต่ผ้าแม้แต่ดอกไม้ทุกดอก อันนี้ก็คือเป็นผ้าหมดเลย
อา
โดนน้ำเราก็แค่
ค่ะ
อ่าเช็ดทำความสะอาดตากให้แห้งแค่นั้นเองก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมส่วนปืนปืนกาวที่ติดก็ก็ไม่ต้องกลัวว่าโดนน้ำแล้วมันจะลอก
อืม ค่ะ อาค่ะ
อ่า นะคะ นี่จะเป็นใบนี้ อ่าใบนี้จะออกสีใส
อืม
เน้นโทนสีใส
อืม นี่เขาก็คงจะแบบ
แบบแปลกตา
ค่ะ
แปลกตานิดนึง
เหมาะกับงานแต่งมากเลยนะ
เหมาะ <laughs> ของแม่เจ้าสาว
อ๋อ ก็เลยไม่ต้องตกแต่งมาก
<laughs> ใช่ ก็สั่งบวกเพิ่มมาด้วย อันนี้บอกของแม่เจ้าสาวขอแต่งเล็กๆกับของป้าเจ้าสาวมีสองใบ
อ๋อค่ะ
ของป้าเจ้าสาวอ่ามีสองใบเขาบอกว่าจะให้แม่กับป้าเขาด้วยสองใบเลยแต่งไปให้คู่เขาแบบนี้ แล้วก็จะมีของเจ้า
อืม
อันนี้ของเจ้าสาวเจ้าสาวก็ชอบโดเรมอน
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ อันนี้ของใครนะคะ?
อันนี้ของเจ้าสาว
ของเจ้าสาว
ใช่ของเจ้าสาวเอง
เจ้าสาวชอบโดเรม่อน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ก็เลยก็เลยบวกเพิ่มเข้าไป สั่งเพิ่ม
อันนี้ใบเท่าไร อา ค่ะ ใบเท่าไรคะ เหมือนกัน
แต่ก็ยังให้ราคาเหมือนกันก็คือจะบวกอยู่ในราคานี้แหละ
อืมค่ะ
ให้ราคาเดียวกันไปเลย แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับก็สั่งไว้ใช้ส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย ใช่
แรงสวยงาม
ค่ะใช่ค่ะ อย่างพวกนี้ก็เป็นผ้า
อา
โดนน้ำโดนอะไรได้หมด
อา ค่ะ
ดอกไม้พวกนี้ก็คือเป็นผ้าพลาสติก
อืม
มุกอะไรเงี้ย คือโดนน้ำได้หมดทนทานแข็งแรง
ค่ะ อืม
มีติดต่อเป็นวิทยากรมาบ้างแล้วค่ะ
งั้น
มาแล้วตอนนี้ดีลงานกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อื
นะคะ ตอนนี้เหลือแค่กำหนดวัน
ม ค่ะ
แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็คือส่งรายละเอียดดีลงานกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นะ
ผักตบชวา
ค่ะ
ก่อน
ผักตบชวาเหรอ?
อันนี้สั่งมาจากจังหวัดพะเยา
ค่ะ หมายถึงตัวผักตบเหรอคะ ตัวอะไร?
สั่งทั้งใบเลยค่ะ สั่งใบสำเร็จมาแต่ง
อ๋อ เรามา
เพราะว่าลูกค้าบางคนก็จะชอบงานลักษณะแบบนี้
คือเราสั่งตะกร้าผักตบชวามา
อ่า
จากที่ไหนนะคะ?
จากอันนี้รู้สึกจะจังหวัดพะเยา
แล้วเราก็เอามาตกแต่ง
เราเอามาตกแต่งเพิ่มมูลค่านะ ใบนี้รู้สึกว่าจะสั่งมาราคาราคาจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเพราะมันจะเป็นหูมุก คือลักษณะจะแล้วแต่งานนะคะ หูมุกหรือว่าเป็นอ่าใบเล็ก
อืม
ใบใหญ่จะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
มาเพิ่มมูลค่าก็จะบวกก็จะเพิ่มมูลค่าได้อีกประมาณหนึ่งถึงสองร้อยบาท
อืม
ก็คือรวมรวมอุปกรณ์รวมค่าแรงรวมอะไรแล้วอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เออนี่ไอใบนี้จะขายอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ ค่ะ
ประมาณนี้
ยกไปนี้ดู
ในนี้
อันนี้คือ อันนี้คือลูก เอ่อ ลูกค้า พวก งานต่งงานแต่งเยอะไหมคะแบบนี้?
อ่าตอนนี้ลูกค้าอันนี้จะเป็นลูกค้าเฉพาะนิดนึงพี่ เฉพาะคนที่เขาชอบงานประเภทนี้นิดนึงอ่าคือราคาจะสูง
อืม
สามร้อยอัพอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าลูกค้าที่เขาชอบงานประเภทเนี้ยคือเขาสั่งเลย บางคนมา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 นั่งแต่งเองที่ร้านเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่าเขาอยากได้ใบขนาดนี้แล้วก็อยากได้ อ่าดอกไม้สีนี้ติดตรงนี้ติดตรงนี้คือมานั่งแต่งกันที่ร้านได้เลย
เอาไปถือออกงานเหรอคะ เอาไปไหน?
อ่าส่วนมากลูกค้าจะเป็นระดับแบบ เอ่อเวลาไปงานไปอะไรมากกว่าอย่างสมมติว่าไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าจะแบบ
อืม ค่ะ
ถือไปคู่กับชุดสวยๆอะไรประมาณเนี้ยเออได้ได้ใช่ใช่ส่วนมากลูกค้าที่สั่งงานประเภทนี้ส่วนมากจะเป็นคุณครู <laughs> แถวนี้ใช่คุณครู
อา ไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว อื มค่ะ แล้วเขามาตกแต่งเองเหรอคะ?
เขามาตกแต่งเองบ้าง
อา
เกือบบ่อยอะค่ะคือมาสมมุติว่าท่านหนึ่งมาแล้วก็ไปไปไป
อืม
อ่าไปบอกกันอย่างเงี้ยอ่าก็ชวนกันมาสองสามคนมานั่งแต่งกันได้ไปคนละใบอะไรประมาณเนี้ยอันนี้จะเน้นลูกค้าประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
เพิ่มมูลค่า
อันนี้ก็ สามร้อย กว่าบาท
อันนี้สามร้อยเก้าสิบเอง
ค่ะ
เอ่ออะไรอะ กระจูดที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์ตามออเดอร์ลูกค้าลูกค้าอยากได้ใช่เออกระจูดสั่งมาตกแต่งเป็นตามออเดอร์ลูกค้ามากกว่าพวกนี้เพราะว่าบางลูกค้าบางคนก็จะไม่ค่อยชอบเส้นพลาสติก
กระฉูด อ๋อค่ะ อืม
เขาจะชอบเส้นพวกกระจูดมากกว่าแต่ว่า
ค่ะ
เอามาตกแต่งตามที่เขาสั่ง
ค่ะ
เออก็เลยสั่งมาอันนี้จะมาจากจังหวัดพัทลุงโดยตรงเลย
นี่เราสามารถช่วยกลุ่มแม่บ้านได้เยอะไหมคะ?
ก็ได้เยอะค่ะเพราะว่าอันนี้คือสั่งมานั่นแหละค่ะสั่งมาทีนึงเป็นล็อตอย่างนี้เลย
อา
แล้วก็เอามาตกแต่งเพิ่มมูลค่าแล้วก็ขาย
ไอ้อย่างนี้ ใบเท่าไรคะ พอเรามาตกแต่งแล้ว?
อ่า อย่างใบนี้ขายอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาท
ค่ะ อือฮึ
ใบนี้จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเอง
อันนี้ อา ค่ะ นี่ใบเล็กอะนะ
เล็กเล็กกว่านิดนึง
ร้อย เท่าไรนะคะ ร้อยเก้าสิบ
ประมาณร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ร้อยเก้าเก้าก็ให้ลูกค้าร้อยเก้าสิบ
อืม ค่ะ
ภาษาวัน
ค่ะ
อยู่วิทยาลัยพละเมื่อวันเมื่อวันคุยกันแล้ว นั่นแน่ทีแรกว่าจะไปไปส่งให้วันวันที่หนูไปขายของนั่นแน่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ เอาไปใช้ได้เลยไง
อืม
เขาเขา ชื่นใจอยู่แล้ว น่าจะเป็นงานแรกที่มา ใจนี้
นะคะ
ลายเดกูพาด
อืม อันนั้นใบเท่าไรคะ?
อันนี้อยู่ที่ใบละร้อยเก้าสิบแค่นั้นเอง
อา
ลายเดกูพาดก็คือมันจะลงไปบนเส้นเลย
ค่ะ
จะไม่เหมือนกับกับตกแต่งด้วย ด้วยดอกไม้
พลาสติก
อ่า
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนสามมิติ แต่เนี้ยลายมันจะแนบไปกับ
อืม
ไปกับเส้นหมวกเลย
อา ติดกันไปเลย
อ่าอันนี้จะแข็งแรงทนทานกว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเอาจริงๆ
ใบนู้นล่ะคะ?
อ่าเหมือนกันอ่าเนี่ยค่ะ
อืม
ก็คืออันนี้จะไปซื้อหมวกมาแล้วก็เอามาตกแต่งเพิ่มมูลค่าลาย
ค่ะ
อันนี้เป็นลายเดคูพา
ค่ะ
ทั้งใบ
อา ทั้งใบ
อ่า เป็นเป็นงานแฟชั่นไป อันนี้ก็จะเป็นลายแบบว่าติดดอกไม้
อืม
เป็นสามมิตินูนขึ้นมา
ใบเท่าไรคะอันนี้
อันนี้ก็ราคาเท่ากันค่ะให้ราคาเท่ากันประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
เท่าไรนะ? เออ สวยมากค่ะ
ก็จะมีสองลาย
อือ สวยมาก
อ่า แล้วก็จะเป็นโทนชมพู อ่า ใครชอบหวานๆก็จะสไตล์เป็นโทนชมพู
เออ
ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยร้อยเก้าเก้าก็ลดให้ลูกค้าเหลือร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้
อันนี้เหลือใบเท่าไรนะคะ?
ร้อยเก้าสิบ
เออ สวยมาก ค่ะ
นี่ก็จะติดมุกให้ทั้งใบ ไปทะไปชายทะเลค่ะพี่รุ่นนี้
อืม เออ
ชายทะเล ลูกค้าสั่งได้ อันนี้จะมีหมวกใบเปล่ามาให้ ให้ลูกค้าสามารถสั่ง
ค่ะ
ดอกจะติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถสั่งได้เลย ถ้ามาที่ร้าน
อืม
ทุกอย่าง
มาออกแบบเองได้ด้วย
ใช่ มาออกแบบเองได้เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากออกแบบเองคือมาที่ร้านได้เลย ถ้ามีใบ
ค่ะ
ถ้ามีใบเปล่าอยู่คือ แล้วก็มีของอุปกรณ์ครบให้ลูกค้านั่งออกแบบได้เลยและแม่ค้าก็ทำให้ตามตาม
ค่ะ
อันนี้กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มแบบว่าหาหาหาของมาเพิ่มอ่ะหาของมาเพิ่ม
อืม
อ่า ลายสอดเพราะว่า
อันนี้แก้วเหรอคะ?
อันนี้คือแก้วเยติค่ะ
กี่บาทคะอันนี้?
อันนี้แปดสิบบาทแค่นั้นเอง
อืม
เอาแก้วเอาแก้วมาดิ อ่า
อ๋อ สอดสองชั้น
ก็คือว่าลายในกับลายนอกไม่เหมือนกันนี่เห็นไหมอ่า
ค่ะเออๆ
ก็จะสอด
อ๋อลายในอ๋อ
ตัดเป็นเส้นเล็กๆ
ลายในกับลายนอกไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่านะคะเขาเรียกลายสอดดอก
อืม
ใบใหญ่ก็มีค่ะ แต่พอดีมันหมด
ลายสอดดอก
ใช่ สอด
ข้างในข้างนอก
สอดให้มันเป็น
ไม่เหมือนกัน
ให้มันเป็นดอกขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นกระเป๋าพวกนี้มันก็จะเป็นคือแข็งแรงขึ้นอ่ะพี่ก็เท่ากับสานสองชั้นอ่ะ
อืม เออ ค่ะ
อ่า แข็งแรงขึ้น
ใบเท่าไรนะเมื่อกี้?
อันนี้แค่แปดสิบบาท
เออ ค่ะ
ใช้ทนทาน
เออ ทนทาน
ใช้ได้นาน เอาแก้วเยติ อ่า อันนั้นก็จะเป็นทรงตกแต่ง
มันหลากหลาย
อ่าลูกค้าที่เขาต้องการ
แล้วก็จะได้ขายได้ในหลาย ๆ โอกาส
จัดให้
<chuckles>
จัดให้ตามคำขอ
เออ ใบ เจ็ดสิบ บาท
อ่า
สำหรับลูกค้างบน้อย
อ่า ลูกค้าแบบเออต้องการใส่แบบกระจุกกระ
ใบเท่าไรคะอันนี้?
อันนี้ใบหนึ่งอยู่ที่สองเก้าเก้าค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นตะกร้าเหลี่ยมใส่ผ้า
ตะกร้าเหลี่ยมเท่าไรคะ?
ตะกร้าเหลี่ยมอยู่ที่สองโล
อันนั้นลูกกลมใบเท่าไรนะคะ?
กลมใบนี้อยู่ที่สองเก้าเก้าค่ะ
ใบเหลี่ยม
ใบเหลี่ยมอยู่ที่สองหกเก้า
อืม ค่ะ
อ่า อันนี้กำลังจะรอลุงกล่อง ลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้ว
ที่ไหนคะ ลูกค้า อยู่
อันนี้ก็สั่งออเดอร์ได้สั่งยกโหลสั่งยกอะไรไปแจกไปอะไรได้อย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
แจกของขวัญแจกอะไรได้
อืม
ซึ่งใบก็ไม่แพงไม่ถึงร้อย
ค่ะ
แต่ก็ใช้เวลานานนิดนึงเพิ่มขึ้นมาจากใบใบธรรมดา
เออ สองชั้น
สองเท่าตัวเพราะว่าต้องมานั่งตัดเส้นอ่ะพี่
อือฮึ
ตัดเส้นจากเส้นใหญ่อย่างเงี้ยมันตัดให้มันเหลือเส้นเนี้ยตัดให้ได้หกเส้นเพื่อที่จะมาสอดไล่ประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ดีขึ้นเยอะเยอะเยอะมากค่ะเยอะมากในในกรณีที่ว่าตลาดหลายตลาดเริ่มเปิดพอตลาดเริ่มเปิดแล้วเราสามารถนำนำนำสินค้าไปไปเสนอลูกค้าได้ลูกค้าก็เห็น
อือฮึ อา อา ใน อ
คือลูกค้าเห็นปุ๊บเขาเห็นเขาเห็นของแล้วเขาก็คือเออเนี่ยเขาเขาเขาอยากได้แบบเนี้ยเออแต่ไม่เคยมีใครมาขายอะไรประมาณเนี้ยหลายคนที่ที่ที่ลูกค้าตามตลาดต่างๆยังไม่เคยมีใครมาขายเขาอยากได้ตะกร้าไปวัดอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ เออ
อยากได้ตะกร้าไปวัดไม่เคยเห็นมาขายเลยแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเออเลยบอกเออเนี่ยมาแล้วก็เขาก็ซื้อไปก็ยอดขายถามว่าถ้าไปตามต่างจังหวัดยอดขายจะดี
อืม ค่ะ ต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอ?
ต่างอำเภอค่ะ <laughs> โทษทีต่างอำเภอยอดขายจะดี
อืม
เพราะว่าเหมือนกับลูกค้าเพิ่งเห็นสินค้า
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าลงตามเพจ
ค่ะ
ลงในไลน์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไลน์กลุ่มแล้วก็เพจ
ทำให้เราต้องคิดรูปแบบ วิธีการเพื่อจะเจาะตลาดอะไรต่าง
อ่า
ๆ เพิ่มมากขึ้นไหมคะ?
อ่าตอนนี้ก็คือก็ก็อย่างแรกเนี่ยค่ะไปไปเสนอตามตลาดแล้วก็อ่าพยายามอ่าถามลูกค้าต้องการประมาณไหนอย่างสมมติลูกค้าเข้ามาถามสินค้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าอย่างสมมติว่าเขาบอกอยากจะเอาไปให้เป็นของขวัญใครสักคนหรือว่าของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยเราก็จะนำเสนออ่าเขาลูกค้าที่เอาไปให้เนี่ยอายุประมาณไหนอะไรเงี้ยชอบชอบประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็จะนำเสนอสินค้าให้
อืม อืม อื อ ๆ ๆๆ ค่ะ
บางทีลูกค้าถูกใจเออใช่ใช่ใบนี้เออได้เลยได้เลยอะไรประมาณเนี้ย
อืมค่ะอา
เวลาลูกค้ามาเลือกที่ร้านนะคะเราก็จะนำเสนอ
ค่ะ
อย่างลูกค้าอายุอ่าห้าสิบเออเอาเอาแบบนี้ดีไหมเขาชอบเขาชอบสดสดใสหรือว่าชอบชอบโทนไม่ค่อยสดใสบอกอ่าชอบโทนธรรมดาเออเราก็นำเสนอลายนี้ให้ลูกค้าเห็นก็อ่ะโอเคใช่ใช่แบบนี้เขาน่าจะชอบอะไรประมาณนี้
อืม อืม ค่ะ อา มันต้องมีแนวคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ ค่ะค่ะก็คือเราต้องต้องแบบหาจุดลูกค้าให้ถูกแค่นั้นเองบางทีลูกค้ามายืนเลือกเขาไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก็เลยว่าแล้วแล้วแล้วพี่มาเนี่ยต้องการต้องการประมาณไหนคะอะไรประมาณนี้จะจะจะถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการประมาณไหนคะลูกค้าก็จะบอกอ๋ออยากจะได้อ่าตะกร้าไปวัดสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะนำเสนอตะกร้าไปวัดก็จะมีกี่แบบที่สามารถเอาไปวัดได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
มีแบบนี้ค่ะพี่มีแบบนี้นะมีแบบนี้นะคะอันนี้แข็งแรงทนทานอันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่ลวดนะอ่าอาจจะไม่แข็งแรงเท่าใบนี้อะไรเงี้ยเอาก็เปรียบเทียบให้ลูกค้าดูขายไอเดียแล้วก็นำเสนอให้ให้ให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราที่เด่นๆออกมาให้มากที่สุด
อือ ๆ ๆ อืม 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 ค่ะ
ลูกค้าก็จะคิดออกได้
ค่ะ